บทที่ 2 ความเข้าใจผิดเรื่องเพศที่เป็นอันตราย
ทุกคนคะ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า มันไม่ใช่เรื่องของฉัน โอ้ยมันเป็นเรื่องที่ไกลตัว พวกเราเคยพูดกันใช่ไหมล่ะ แล้วถ้าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ตอนนี้กำลังเป็นภัยเงียบ พวกเรายังจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวกันอยู่หรือเปล่าคะ หลายคนมักคิดว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เป็นเรื่องใกล้ตัวเฉพาะของคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งความคิดเนี้ยเป็นความคิดที่อันตรายมากๆนะ เพราะว่าพวกเราทุกคนเองจะไม่รู้จักการระวังตัว นี่ถ้าครูพูดว่าวัยรุ่นยุคปัจจุบันอะเวลามีเพศสัมพันธ์กันมักจะไม่ป้องกัน หนูเชื่อครูไหม ไม่เชื่อใช่ไหมแล้วหนูเคยมีความคิดแบบนี้ปะคะ คงไม่เป็นอะไรหรอก เขาดูสะอาดดี คงไม่มีโรคไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรหรอก หรือ แค่มีอะไรกันแค่ครั้งเดียว คงไม่ติดโรคง่ายๆหรอก แล้วหนูจะรู้ได้ไงอะว่าก่อนที่เขาจะมาเจอเรา เขาเคยผ่านใครมาหรือเปล่า จริงไหม หรืออีกเรื่องนึงมันเป็นความคิดของเรื่องคนที่มีความเสี่ยง เราไม่ได้มีความเสี่ยง ไม่ได้เปลี่ยนคู่นอนบ่อย ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจเลือดป่ะ มันเป็นเรื่องของคนที่มีความเสี่ยงเท่านั้น ความคิดแบบนี้ครูเชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็มีนะ ซึ่งรู้อะไรไหมคะ สิ่งที่อันตรายที่สุดเนี่ยไม่ใช่โรคหรอกค่ะ แต่เป็นเรื่องของการที่เราไม่รู้ต่างหาก แล้วเรายังมีความเข้าใจผิดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่จะคิดเรื่องป้องกันไว้ดีกว่าต้องแก้นะคะ
หลังจากที่เพจของคลินิกโรคผิวหนังชื่อดังของจังหวัดโพสต์แจ้งเตือนซิฟิลิสกำลังระบาดในหมู่นักศึกษาจังหวัดมหาสารคาม 2 วันเจอคนไข้ 3 คน มาด้วยผื่นแดงแขนขาลำตัวหนึ่งในนั้นเป็น HIV ด้วยโพสต์ดังกล่าวก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์กันเป็นจำนวนมากนะคะ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามบอกนะคะว่าสถานการณ์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของจังหวัดมหาสารคามมีแนวโน้มสูงขึ้นจากการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขมีการรณรงค์ให้ตรวจในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะข้อมูลจากงานระบาดวิทยาตั้งแต่ปี 2568 พบผู้ป่วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จนถึงปัจจุบันจำนวน 443 คน ก็แบ่งเป็น 5 โรคหลักๆนะคะก็คือ HIV โรคหนองในโรคซิฟิลิสโรคไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็โรคหูดค่ะ ส่วนสถานการณ์โรค HIV พบผู้ป่วยรายใหม่ 136 คน ส่วนใหญ่เป็นเพศชาย 120 คน ก็ขอให้ประชาชนไม่ต้องตระหนกตกใจ แต่ขอให้ตระหนักถ้าพบว่ามีความเสี่ยงสามารถไปตรวจได้ที่โรงพยาบาลค่ะ
ก็เรียนว่าอย่าได้ตระหนกตกใจว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมมันมีมากขึ้นผิดปกติหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเป็นการรณรงค์นะครับในการตรวจในกลุ่มนักเรียนนะครับทำให้เด็กนักเรียนนักศึกษามหาลัยเนี่ยเขาอาจจะ สนใจแล้วก็เข้ารับการตรวจมากขึ้นนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ มีพบผู้ป่วยมากขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยการป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ถุงยางอนามัยนะครับถึงแม้จะใช้ยาเพรพหรือยาเพรพเองเนี่ยก็เป็นการเป็นยาต้านยาฆ่าไวรัสเองเนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อ HIV ได้ดี
บอกว่าการป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ โดยเฉพาะการใช้ถุงยางอนามัย ซึ่งสามารถคุมกำเนิดแล้วก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ดีที่สุด
โอ้ย ก็ไม่คิดว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะอยู่ใกล้ตัวเราขนาดนี้นะคะ พาเพลินน่ะไปเจอข่าวนี้มาค่ะ 10 อันดับผู้ติดเชื้อซิฟิลิสเยอะที่สุดในปี 2568 อันดับหนึ่งมาเป็นจังหวัดชลบุรีเลย แล้วรองลงมาเป็นจังหวัดนครราชสีมาของเรานี่เอง ไม่น่าเชื่อนะคะเนี่ยว่าตอนนี้จะแพร่ระบาดกันเยอะขนาดนี้
ใช่ค่ะพาเพลิน ต่อไปเนี้ยจะคิดว่าโรคพวกเนี้ยเป็นเรื่องไกลตัวไม่ได้แล้วนะ เอาง่ายๆเลย ตอนเนี้ยทุกคนกำลังถือมือถืออยู่ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็แท็บเล็ต เครื่องละไม่ต่ำกว่า 10,000 หรือประมาณครึ่งหมื่นกันเลยทีเดียว ครูเชื่อว่าถ้าพวกหนูใช้ชีวิตอย่างไม่ระวัง การติดเชื้อจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกหนูมากๆ และการต้องเสียเงินเพื่อรักษาเนี่ยแหละ มันมากกว่าราคามือถือหรือแท็บเล็ตที่หนูถืออยู่ในมืออีกนะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ ห้ามประมาทเด็ดขาด